ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน บัดนี้จักบรรยายพรรณนาขยายธรรมะ ด้วยหัวข้อว่า การแสดงความเคารพ จะพบ แต่สิ่งที่เป็นความเจริญ พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษา ของการ ปฏิบัติกับหลักการแสดงความเคารพคือความหนักแน่น การแสดงออกด้วยกายวาจาและใจ กายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน ต่อสิ่งที่ควรเคารพตามที่พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าสัตถุครุธัมมครุ สังเคจะติภคารโวสมาธิครุอาตาปีสิกขายะ ติภคารโว อัปมาทครุภิกขุ ปฏิสันธารคารโว อาภัพโพ ปริหานายะนิพพานเสวะสันติเกภิกษุมีความเคารพใน ศาสดา มีความเคารพในธรรม มีความเคารพอย่างแรงกล้าในสงฆ์มีความเคารพในสมาธิ มีความเพียรมีความเคารพอย่างแรงกล้าในสิกขา มีความเคารพในความไม่ประมาทมีความเคารพในปฏิสันถานเป็นผู้ไม่เสื่อม เป็นผู้ไม่ควรเสื่อมดำรงอยู่ใกล้นิพพานทีเดียว การแสดงความเคารพ การแสดงออกถึงการคารวะอันหนักแน่นทางกายวาจาและใจ ให้เป็นองค์ประกอบการแสดงออกถึงกาย อ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน บุคคลนั้นก็จะ มีแต่ความเจริญ พบแต่สิ่งดี และความงอกงามไพบูลย์กับสิ่งที่ตน มุ่งหวังและปรารถนาโดยความชอบธรรม เรื่องของการที่สังคมขาดความเคารพ ในหลักการที่พระพุทธเจ้าตรัสนี้เอง จึงเป็นเหตุให้นักปราชญ์บัณฑิตได้เขียนปริศนาธรรมไว้ว่า ทองแท่งจะไร้ค่าพระปฏิมาเป็นกากปูนกลากเกลื่อนจะเพิ่มพูน พระพิรุณจะซบเซา ผ้าเหลืองจะโดนย่ำตะกรวดดำจะเป็นเจ้า ดอกตูมโรยแต่เช้าหมาหัวเน่าพึ่งจะตอม บุปผาจะเป็นหมันคืนและวันจะสิ้นเข้า นกน้อยจะลืมเย้า โคถึกเท่าจะวังเวง ประการแรกว่าทองแท่งจะไร้ค่าหมายถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ผู้คนจะสนใจน้อย เพราะมองไม่เห็นคุณค่าและมองความ เป็นโบราณไม่ทันสมัยคนจะไม่ใส่ใจกับเสียงธรรมแต่ไปใส่ใจกับเสียงเพลง เสียงคำด่า เสียงคำเยินยอทั่วไป ติดในลาภในยศสรรเสริญและสุขของวัตถุมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พอได้ฟังเสียงธรรมะ ก็รู้สึกขัดใจและขัดเคือง คลุกครุ่นใจอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่ยอมรับของการฟัง ไม่ยอมรับการศึกษาทางธรรมะ พอเป็นแนวทางและฉกคิดให้ตนนั้น รู้จักยับยั้งชั่งใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องของ คนสมัยใหม่ว่าเป็นของคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาว ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาสนใจหรือไม่ต้องสนใจเลย เป็นทองแท่งจะไร้ค่าเพราะคนนั้น มอง ทองแท่งทองคำ ไม่เห็น กลับกลายเป็นเห็นพวกตะกรวดสังกะสีเป็นของมีค่าเช่นเดียวกัน เราจะสังเกตว่าเวลามีพระสงฆ์แสดงธรรมอันลุ่มลึก และแสดงธรรมตามพระดำรัสของพระพุทธเจ้าคนนั้นจะ ไม่เข้าใจกับ การที่จะต้องฟังเพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้สู่ความเข้าใจ ยังไม่เท่าไร ก็ จะขัด ขวางด้านการแสดงธรรมหรือไม่แสดงความเคารพ ต่อการแสดงธรรมของภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจึงต้องเอาอกเอาใจในการแสดงธรรมเพื่อสนองต่อกิเลสก็มีเยอะเหมือนกัน ถ้าแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เกี่ยวกับเรื่องศีลสมาธิปัญญาคนก็ รู้สึกว่าห่างไกล เพราะมองไม่เห็นทองคำกลับกลายมองไปเห็น ตะกั่วสังกะสีเป็นต้น ประการที่สองพระปฏิมาเป็นกากปูนหมายถึงคนจะเริ่มเคารพพระพุทธรูป หรือเคารพใน พระพุทธเจ้าตามพุทธประวัติน้อยลงและก็เสื่อมศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาคือคำสอน ทางพระพุทธทาง ของพระพุทธเจ้าโดยตรงตรงนี้ก็จะเห็นว่าคนสมัยก่อนนั้นยังไม่มีพระพุทธรูป เขาจะเคารพใน ต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์เพราะว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่าต้นโพธิ์เป็นต้นที่ เจ้าชายสิทธัตถะ ประทับนั่งเป็นบัลลังก์ ด้วยการตรัสรู้ธรรม ใช้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นบัลลังก์ ประทับนั่งแล้วได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นผลให้ คน สมัยก่อน ก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูปในยุคสมัย พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชซึ่งเป็น คนกรีกและเคารพในรูปเหมือน จึงทำให้คน ที่เป็นชาวพุทธในสมัยนั้นจะเคารพต้นโพซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุดในครั้งนั้นเพราะไม่อยากจะ ปั้นรูปเหมือนพระพุทธเจ้า ไม่กล้าที่จะทำ เพราะให้ความเคารพในพระพุทธเจ้าแต่สมัยนี้การสร้างพระพุทธรูปก็มีความแตกต่าง ของแต่ละประเทศไป ในรูปแบบของ หน้าตาหรือวัฒนธรรม ไปตามสังคมของประเทศนั้นๆก็จะเห็นความแตกต่างที่การสร้างพระพุทธรูปนั้นมีความแตกต่าง การวิจิตรการในเรื่องของจิตรกรรมประติมากรรมนั้นแตกต่างกัน คนทั้งหลายจึงได้เห็นพระพุทธรูปกลาดเกลื่อน เหมือนของไร้ค่าจึงไม่แสดงความเคารพ ต่อ พระพุทธรูปหรือความเป็นพระพุทธเจ้าในทางพระพุทธประวัติในครั้งพุทธกาลและ มีประวัติศาสตร์ที่มีมาให้เราไปศึกษาค้นคว้าดู ในประเทศอินเดียหรือตามตำรับตำรานักวิชาการต่างๆจึงกลายเป็นว่าพระปฏิมาเป็นกากปูนประการที่สามกลากเกลื่อนจะเพิ่มพูนหมายความว่าความชั่วร้าย และความเห็นผิดไม่เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อคุณเชื่อโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้าไม่เชื่อการ มีคุณต่อผู้มีพระคุณมีบิดามารดาครูบาอาจารย์และความเป็นพระอรหันต์ที่มีในโลก คนเหล่านี้ ก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงเรื่องคำสอนในทางพุทธศาสนา และพยายามชี้ชวนชักนำว่าเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้และเป็นเรื่องที่หลอกลวงเหล่านี้ก็มีเยอะ ความชั่วร้ายและมิจฉาทิฏฐิว่าพุทธศาสนาเป็นภัยร้ายเหล่านี้ก็มีเยอะ เหตุนั้น กลากเกลื่อนจะเพิ่มพูนรอยด่างรอย ช้ำรอย ความชั่วร้ายของคนที่มุ่งประสงค์ที่จะทำลายพุทธศาสนาก็จะเพิ่มมากขึ้นในสังคมเพราะ คนไม่สนใจศึกษาไม่สนใจที่จะหันเหเข้าศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม จึงเห็นว่ากลากเลื่อนจะเพิ่มพูนความชั่วร้ายและมิจฉาทิฏฐิจะเริ่มลุกลามแผ่ขยาย ประการที่สี่พระพิรุณจะซบเซาหมายความว่าน้ำใจของผู้คนจะหดหายไปจาก การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งในอดีตคนจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ ชิดช่วยเหลือต่อกันสมัยปัจจุบัน คนจะ เริ่มห่างหายเรื่องน้ำใจที่ให้ต่อกันจะมีความเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเห็นกันเยอะในสังคมเพราะแต่ก่อนบ้านเรือนไม่ต้องมี รั้วล้อมบ้าน อาศัยการปลูกผักเป็นเขตแดนก็แบ่งปันกันกินสมัยนี้ ต้องใช้การ ก่อรั้วให้สูงและก็ป้องกัน อย่างหนาแน่นในการเข้าสู่การโจรกรรมของบ้านหรือปฏิสัมพันธ์กันและกันและแบ่งเขตแดนกันอย่างชัดเจน ทำให้เห็นถึงความมีน้ำใจต่อกันและกัน แม้แต่ความเป็นพี่น้องท้องเดียวกันบางครั้งก็ยังขาดน้ำใจความเป็นญาติก็ยังขาดน้ำใจคนในสังคมก็ยังขาดน้ำใจ ใครล้มก็ซ้ำใครดีก็ชมโดยเฉพาะยุคสมัยนี้ คนมีเงินเขาเรียกว่าพี่คนมีหนี้เขาเรียกว่าทาส คนมีโรคเขาเรียกว่าอุบาทคนมีอำนาจเขาเรียกว่าพ่อซึ่ง กลับกลายยกย่องกับ สิ่งที่เป็นวัตถุและอำนาจเงินตราทั้งหลาย ให้ความสำคัญตรงนั้นจึงทำให้สังคมมองความแตกต่างในการวัดพื้นฐานในระดับจิตใจของคนไม่มองคุณธรรมของคนแต่มอง เรื่องสังคมตำแหน่งหน้าที่อำนาจเงินและอำนาจ ทางการปกครองเป็นใหญ่ ประการที่ห้า ผ้าเหลืองจะโดนย่ำหมายความว่าคนจะไม่กลัวบาป และจะติเตียนดูแคลนด่าพระสงฆ์ได้อย่างเต็มปากและก็เต็มใจที่จะด่า คนสมัยนี้ เห็นพระสงฆ์แทบจะเดินชนก็มี การพูดจาก็เหมือนเพื่อนเกลอไม่แสดงความเคารพต่อพระสงฆ์และพระสงฆ์บางครั้งก็ ทำตนแสดงความสนิทสนมกับฆราวาสจนลืมความเป็นพระสงฆ์ก็มี ต่างฝ่ายต่างก็ไม่รู้จักหน้าที่และความสำคัญของตน จึงกลายเป็นว่า ทั้งพระสงฆ์ทั้งคฤหัสถ์นั้นคลุกคละ คลุกคลีกันจนเกิดความด่างพร้อย ในการแสดงความเคารพต่อกัน และยิ่งพระสงฆ์ไม่อยู่ใน กรอบในรอย เรื่องของวินัยก็ต้องถูกติเตียนและก็ย่ำยีถูกด่าบริภาษต่างๆนานา สิ่งนี้ก็จะเห็นมากในสังคมจึงเป็นว่า ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ พระที่ดีก็จะโดยก็จะโดน เรื่อง เกี่ยวกับความไม่ดีของพระสงฆ์ที่ทำไม่ดีไปด้วย ประการที่หกตะกรวดดำจะเป็นเจ้า หมายความว่า คนที่มีความคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วจะมีอำนาจและจะมีบริวารสนับสนุนเพราะอาศัย ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน ในการเข้าประจบประแจงสอพลอแล้วทำให้คนที่ เป็นคนพาลมีอำนาจก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ทำลายล้างคนดีให้อยู่กับที่ไม่ได้หาทางโค่นล้มอยู่ตลอดเวลา ตะกรวดดำ จะ เป็นเจ้า ก็คล้ายกับว่า <coughs> กิ้งก่าได้ทองตะกรวดดำ กลายเป็น กลับถูกยกย่อง แต่ สิ่งที่ดีคนดีกลับกลายถูกเหยียบย่ำเป็นต้น ประการต่อมา ดอกตูมโรยแต่เช้าหมายความว่าเด็กผู้หญิงจะมีสามีกันตั้งแต่อายุยังเยาว์ สิบกว่าปี เด็กยังไม่เท่าไหร่ เริ่มโตเป็นสาวก็เริ่มมีสามีกันแล้วเริ่มรู้จัก การใช้ชีวิตแบบคนมีคู่เปิดเผย อย่าง ไม่รู้สึกถึงวัยของตนว่าควรหรือไม่ควรอย่างนี้ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมเราก็จะทราบกันดีว่าเด็กสมัยนี้โต เกินวัย และเขาจะ ใช้ชีวิตในการมีคู่ เกิน เรื่องที่เขายังไม่พร้อม บางคนยังทำอะไรไม่ได้เลยหุงข้าวหุงปลาซักเสื้อผ้ายังไม่เป็นเรียนก็ยังไม่จบ แต่ก็คบ เพื่อนหญิงเพื่อนชาย นะเริ่มแสดงออกถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยากโตเป็นสาวแล้ว ประการต่อมา หมาหัวเน่าพึ่งจะตอมหมายถึงคนที่ไม่ดีคนที่มี ความ ดูหมิ่นดูแคลนและเนรคุณต่อผู้ให้คุณ กลับกลายจะเป็นผู้ที่ถูกยกย่องว่า เป็นคนเก่งคนกล้า คน ที่เป็นต้นแบบของสังคม บางครั้งก็มองเห็นภาพชัดเจนว่าบางคนก็นิสัยไม่ดีแต่กลับกลายได้รับความนิยม จากคนทั้งหลาย และมองว่าเป็นต้นแบบ อย่างนี้ก็มีนั่นแสดงว่า หมาหัวเน่าพึ่งจะตอม นะประการที่เก้าบุปผาจะเป็นหมันหมายความว่า ความดีหรือคนที่คิดดีทำดีพูดดี กลับกลายคนจะลืมและจะมองไม่เห็นความสำคัญของการสร้างสรรค์ผลงาน คนที่ประจบสอพลองานไม่มี แต่จะได้รับ การไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าของงานคนทำงาน ที่มีผลงานเป็นเครื่องประจักษ์แต่กลับกลายถูก ย่ำยีและถูกเบียดเบียน ปิดบังอำพรางเหล่านี้ คนจึงหมดกำลังใจเพราะว่า คนที่ทำงาน มีผลงานแต่ไม่ได้รับการยกย่องคนที่ไม่ทำงานแต่กลับเอาผลงานกลับถูกยกย่องต่อเจ้านายและคนทั้งหลายอย่างนี้ก็มีเยอะ ประการที่สิบว่าคืนและวันจะสั้นเข้าหมายความว่า คนนั้นจะมีเวลาน้อยมากขึ้นเพราะว่ามัวแต่ สร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินประกอบการงาน จนลืมครอบครัวจนลืม วันและเวลาและปล่อยให้วันเวลานั้นผ่านไปผ่านไป อายุจึงสั้นลงเพราะเวลา การหมกมุ่นอยู่กับ อาการประกอบสัมมาอาชีพจนในที่สุด ก็ลืม ความเป็นจริงของตนเองลืมจุดเริ่มต้นของตนเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลวกลางคืนเป็นควันนอนก็นอนไม่ค่อยหลับครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่า จะต้องทำอะไรในวันพรุ่งนี้เราจะต้อง กินอะไรทำอย่างไรหรือจะต้องเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวในแต่ละวันค่าใช้จ่ายจิปาถะ กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นโพลงก็ทำงาน อดหลับขับตานอนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะมุ่งเพื่อที่จะ ให้เกิดการกล่อมใจด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและการเป็นอยู่นั่นเองอันนี้ก็เข้าใจว่าทุกคนต้องดิ้นรนกัน จึงกลายเป็นว่า คืนและวันจะสั้นเข้าประการที่สิบเอ็ดว่านกน้อยจะลืมเย้าหมายความว่า ลูกหลานจะลืมพ่อลืมแม่ลืมปู่ลืมตาลืมยาย ลืม ถิ่นเก่าจากไปนานและ ไม่ค่อยส่งข่าวคราวมาทางบ้าน นานทีปีหนจะมาบ้านก็มาแต่ละครั้งก็รีบไป เพราะว่าถ้าไม่รีบไปก็กลัวจะเสียงานเพราะต้องอยู่กับการทำงานประกอบสัมมาอาชีพ คนจึงลืมเหย้าลืมเรือนลืมผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางบ้านคนเฒ่าคนแก่ก็ มีหน้าที่เลี้ยงลูกไม่พอก็ต้องมาเลี้ยงหลานอีกเพราะคนเขาไม่ใส่ใจที่จะ ดู เลี้ยงครอบครัวมีพ่อแม่และลูกเป็นต้นแต่เขาจะต้องใส่ใจเรื่องการงานจึงฝากฝังผู้เป็นพ่อเป็นแม่ให้เลี้ยงดูลูกให้เลี้ยงดูหลานของเขาไป สิ่งนี้เราก็จะเห็นว่านกน้อยจะลืมเหย้าประการที่สิบสองโคถึกเข้าจะวังเวงหมายความว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนต้องอยู่บ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไปไหนไม่ได้แม้แต่จะเข้ามาวัดก็ยังมาไม่ได้ วังเวงเวงวังเวงเวิ้งว้างต้องดูหลานต้องดูแลบ้าน จะเข้ามาจะออกไปแต่ละครั้งก็ลำบากจึงเป็นความอดสูของผู้เฒ่าผู้แก่จึงเรียกว่าโคถึกจะวังเวงนี่คือปริศนาธรรมนำปัญญา ให้เกิดผลเพราะคนนั้นขาดหลักการเรื่องของ ความเคารพประการแรกว่าสัตถุคารวตาความเป็น ความเป็นคนเคารพในพระพุทธพระศาสดานั่นเอง คือเราไม่เคารพในพระศาสดาคือผู้สอนผู้ เป็นครูที่จะนำพาให้เรานั้น รู้ทิศทางของการใช้ชีวิตทางโลกและทางธรรมพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมมาจำแนกแจกธรรมในระดับพื้นฐานขั้นปานกลางและขั้นสูงสุดก็เพื่อให้ทุกคนนั้น น้อมธรรมะของพระองค์แล้วไปปฏิบัติไปแสดงออกถึงการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนั่นเอง ประการที่สองธรรมคารวตาความเป็นคนเคารพใน พระธรรมคำสอนซึ่งทำให้เรารู้ชั่วรู้ดี รู้สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนไปรู้สิ่งที่มีคุณมีโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ บาปบุญคุณโทษนี้ก็อาศัยธรรมะเป็นเครื่องทรงสภาพให้เกิด รู้จักหน้าที่ รู้จักหน้าที่รู้จักการงานบริหารจิตรู้จัก หลักการ ที่คิดให้รู้ผลของตนว่าจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามคันลองธรรม ประการที่สามสังฆคารวตาความเป็นคนเคารพในพระสงฆ์ บางครั้งเราต้องแสดงออกถึงความเคารพเพื่อจะได้เกิดเป็นบุญใครที่แสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ เพียงแค่ไหว้พระสงฆ์ที่ผ่านมาหรือเข้าไปสู่ตระกูลก็ตามเราก็ได้ชื่อว่า ทำทางไปสู่สวรรค์จัดที่นั่งอาสนะ จัดน้ำดื่มน้ำฉัน ทำทางไปสู่ของความเป็นผู้มีตระกูลจัดของถวายตามกำลังอันสมควรทำทางไปสู่ของความเป็นผู้มีโภคทรัพย์ และที่สำคัญมีการสอบถามปัญหาธรรมต่อท่านเราทำทางไปสู่ของความเป็นผู้มีปัญญา เพียงแค่เราแสดงออกกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยนต่อพระสงฆ์เพียงเท่านี้ก็เกิดผล ประการที่สี่ สิกขาคารวตาความเป็นคนเคารพในข้อศึกษาข้อศึกษาด้านศีล เป็นเครื่องชำระกายวาจาให้สะอาดข้อศึกษาด้านสมาธิ เป็นหลักการทำจิต ให้มั่นคงใน การตั้งมั่นของจิตมีสติรู้เท่าทัน ข้อศึกษาด้านปัญญาด้วยการใช้ความรู้สู่การพิจารณาอย่างท่องแท้พิจารณาไตร่ตรองตามความเป็นจริงกับสิ่งที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนไปและสิ่งที่ไม่คงทนไม่คงที่และมองถึงสภาพตามเป็นจริงแล้วก็เร่งรีบพัฒนาตนฝึกฝนตนอยู่ตลอด ต้องมีการศึกษาพัฒนาด้านศีล สมาธิและปัญญาต้องแสดงความเคารพใน ข้อศึกษาประการที่ห้า อัปมาทคารวตาความเป็นคนเคารพในความไม่ประมาทคือความไม่พลั้งพลาด จากกายวาจาและใจมีสติคือเครื่องระลึกสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วตลอดของการกระทำกายวาจาและใจนั้น อย่างมั่นคงและไม่คลาดเคลื่อนไม่พลั้งพลาดกับสิ่งที่ทำจะก้าวจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะเยื้องกายก้าวไปกลับมาทำทุกอิริยาบถนั้นรู้เท่าทันกับสิ่ง ที่เป็นอยู่กิริยาที่แสดงออกอยู่รู้เท่าทันการคิดการพูดการทำ ก็ตั้งสติระลึกตัวรู้ทั่วว่า จะคิดจะพูดจะทำอย่างไรก็ยับยั้งชั่งใจและก็พิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุผลอย่างดี ประการที่ หกว่า ปฏิสันถารคารวตานะความเป็นคนเคารพใน การต้อนรับนะต้อนรับด้วยสิ่งของกับต้อนรับด้วยครรลองใจเป็นการแสดงออกถึง การรู้จักกาลเทศะรู้จักสถานะอันควร รู้จักการต้อนรับผู้มาเยือนและการนำข้อคิดสิ่งดีพูดคุยสนทนาให้เกิดความบันเทิงใจต่อผู้มาเยือนและจากไปจากให้คนรัก อยู่อยู่คนเข้ามาก็ต้อนรับเมื่อจากให้คนเขาคิดถึงเรา ด้วยการแสดงออกถึงความเคารพในการต้อนรับเรียกว่าปฏิสันถาน ประการที่เจ็ด กัลยาณมิตรตาความเป็นคน นะความเป็นคนมีมิตรดีสิ่งนี้ก็สำคัญเกี่ยวกับหลักการ ของการ ทำให้เกิดผลต่อการพัฒนา โดยหลักความเคารพที่พระพุทธเจ้าได้วางหลักการเอาไว้ให้กับภิกษุทั้งหลายคือ หนึ่ง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระศาสดา สอง ความเป็นผู้มีความเคารพในพระธรรม สาม ความเป็นผู้มีความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ความเป็นผู้มีความเคารพในข้อศึกษา ห้า ความเป็นผู้มีความเคารพในสมาธิคือการตั้งจิตมั่น หก ความเป็นผู้มีความเคารพในความไม่ประมาท เจ็ด ความเป็นผู้มีความเคารพในปฏิสันถาน มีอยู่ในผู้ใดก็จะมีแต่ความเจริญปริศนาธรรมกับการแสดงออกถึงความเคารพ ใน ธรรมเจ็ดประการก็จะพบแต่ความเจริญที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะอยากจะให้เราได้พิจารณาถึงสังคมถ้าสังคมเรานี้ ที่มีปริศนาธรรมหลากหลายที่อธิบายฟังก็เพราะขาดหลักความเคารพนะความเคารพในตนเองความเคารพในสิ่งที่ควรเคารพโดยเฉพาะ หลักการศึกษาและการไม่ประมาทนั่นเองเป็นสิ่งที่จะนำพาให้เกิดผลสู่ความเจริญเมื่อเราตั้งตนในความไม่ประมาททุกอย่างก็จะเกิดผลแห่งการปฏิบัติความเคารพในพระพุทธความเคารพในพระธรรมความเคารพในพระสงฆ์ความเคารพใน ข้อศึกษาความเคารพในสมาธิและความเคารพในการต้อนรับก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นด้วยความไม่ประมาทขอทุกท่าน จงเป็นผู้เจริญในความเคารพและการแสดงออกถึงการปฏิบัติธรรมในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม